โอ้ ธรรมชาติสร้างสวยงามอีหลีหน่อยเนาะ
ลานหิน
ลานหิน ลานหินของสนาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ มื้อนี้กะ EP 2 ไงเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วค่ะ
ครับผม
ก็สิเข้าไป
EP 2 ครับผม ต่อกันเนาะ
จ้ะ
วันที่ 28 มีนาคม 2568 ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกัน EP 2 ครับผม สิหมานบ่เนาะครับผมเนาะ
จ้ะ
ไป ป่าเก่าป่าเดิม
ไปค่ะ
ทางแดง
โอ้ ยางไปละ พญาคอ
ไป
ไป ลุยกันค่ะ
ออกในทางเลย
นี่ หน่อยๆ นี่เห็นบ่ เคลียร์ถือ บ่คิดว่าเพิ่นสิเนาะ ออกในทางไอ้เดียว
มีทางรถแล่นเลย
นี่ ปกไว้ก่อน
เก็บหยังไว้ใช้เดือน
เห็ดหวายจ้ะ เห็ดหวายขม เห็ดผึ้งขมขาลายนะ
โอ้ ขมขาลาย
นี่จ้ะ
เอาไปก้อย
ก้อย
เห็ดขาวครับผม
โอ้ย
จะเดินที่จักดอก
สี่
อย่า แต่ว่าเห็นละ
ตาดี
ตาดีแท้
เนาะ โอ้โห เห็ดขาวเหละเหละ โอ้ เห็ดขาวแหลง
โอ้ จุ่มๆ เลยเนาะ ขึ้นล่าใจพี่น้อง นี่ครับผม แดงชมพู ปวดมันเป็นเชื้อ เห็ดเขียว
โอ้ ชาเขียว
อ่อนๆ เลย
เนี่ย ออกไหม
ขอเห็ดขอนครับผม นี่
เอ้า คือบ่ตูด คือบ่ท้าย
พี่เด้ โอ้โห แต่ตัวนี้บ่แม่นเด้อ
คือกันบ่
ยาวมาพี่ครับผม ขอนเพิ่น แต่ว่าห้อยเพิ่นเอาไปก่อนแล้วเนาะ สะเดือน
มีคนมาเก็บ พี่น้องเพิ่นเข้าป่ามาเก็บก่อน
เก็บไป เต็มเลย
บ่พอก็เอาคือว่าหน่อยเนาะ
แม่น ตำซุป
เออ ให้ซุปดีกว่า
ว่าบ่กินก็ให้พี่ให้น้องได้ตัว ผู้คนอยากกินก็มีอยู่
ต้ม แล้วก็ซับซับตำตำ
แม่น
ใส่เครื่อง โอ้ บ่แม่น บ่ทันกระด้างปานใดเด้นะ
แม่น ยังเหนียวเลย
อ้าว คนนี่ดึงได้ หาอีกพอได้ซุปหนึ่ง
แกงเตะนี้เนาะ เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แม่
แกงใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง
โอ้ย หมดเท่านั้นแหละ ความแซ่บ
เรียนางนี่ดอกหนึ่ง นี่ต่อ
โอ้ มีอยู่
งามเลย
ไป
มาไปข้างหน้าต่อครับ พูดนกคนว่าเห็ดออก เห็ดออก นกคนบอกว่าเห็ดออก ออกอีหลีเนาะ สาวเดือน
โอ้ย ย่างจนว่าเมื่อยเด้อจ้ะ
อู้ เป็นแถวเลย
หอดพี่ หอดพี่ หอดพี่
ครับผม
มาเก็บทางพี่ก่อน
เอาเก็บเลยจ้ะ ดอกสีแกงอยู่
บังตองบัง แม่นจุ่มเด้อ จุ่ม ดี จุ่มดี
อ่ะ ลุย
ลุยจ้า อู้ เด้อ
นี่อื่นหา
ยังฟอแล้ว โอ้ย บ่ถืกฝนเนาะ เอ๊ะ ไปแล้ว
ไปอ้าย จ่อย
โอ้ย
เบิ่งคือบ่เป็นตาแซ่บเด้อครับผม แต่ว่าแซ่บ
แต่ว่าแซ่บ
หวาน ผู้เฒ่าเพิ่นมักขนาดนี้
โอ้ย แกงน้ำเหนียวหนุ่ยเด้อเดี๋ยวนี้
แม่น น้ำเหลือง
น้ำเหลืองอุ้ย
แซ่บหวาน
หาบ่นี้
เหลืองทองคำบ่ได้เนาะ เดือนเนาะ
เอ้ย แต่ว่าท้องเพิ่นก็
ท้องได้แต่หน้าบ่ได้แล้ว
โอ้ย เสียดายนี่ อันนี้เพิ่น นี่สิ นี่สิ ก็บ่ได้อีก เป็นเชื้อไป
เป็นเชื้อดีกว่า แดงหน่อย
กอแดง กอแดงหน่อย ขางามๆ แต่ดอกมันแตกหมดอะ โอ้โห ของเครือ
แดงชมพู
สองเทื่อจนปวดขาเลย
ได้บ่
ได้แกงอยู่จ้ะ นั่น ขายังสดอยู่เลย
ขายังสด ของพี่น้องพอในทางอีกแล้วครับผม
ดินเพิ่นชื้นเลาะทางเนาะจ้ะ
ดอกงามเลย
ปกติออกมอๆ ทางนี่ อู้ขา
โอ้ ขาใหญ่
โอ้โห
สีชมพูตองเลย ที่พอที่ทาน
พอที่ทานอีกแล้วจ้ะ
ที่ทานก็ออก
ปึงใบตองขึ้นอยู่ ดูเว้ย ดอกมีไง
เห็ดแดง
เห็ดแดง
แดงหน่อย
โอ้ ดอกนึงในป่า
เป็นดอกไม้จ้อย
สวย
แดงเลย
ว้าว ครับ ถ่ายรูปให้แน่
ครับผม ดอกไม้ด้วย
โอ้โห งามแฮงจ้ะ เรียงกันเลย
แถวที่นี่
โดนไม้เขี่ย
ต้องหนาแฮงเนาะ เสียมเขี่ยหาพ้ออยู่
ย่างกับโคกครากโคกคราก
ต้องแห้ง
ต้องแห้ง พอได้แกง ดอกเป็นดอกไม้
ว่าสิพ้อเพิ่นเนาะ
แม่น โอ้ย ไปละเพิ่น ไปเลย
ออกจากป่าแล้วครับผม มื้อนี้บรรยากาศแบบสุดยอดเลย ฮ้อนแฮง เอาฝนสิตกเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตกแท้ๆล่ะ คือว่า
ตกสิ
เมื่อวานก็ตกอยู่ ดินบ่พอเปียกแฮงปานใดเนาะ แต่มื้อนี้ขอให้ตกหนักๆ แบบชุ่มชื้นเลย มีสิทธิ์ออกอีกเห็ด เบิ่งยอดได้ยอดหมานครับผมมื้อนี้ นี่เป็น EP 2 เนาะ
จ้ะ
นี่ของพ่อใหญ่คองควรวัดพาลุยครับผม
เต็มตา
เต็มปลอเลย มีพอหมู่สองหมู่เต็มเลย
แม่น
แดงชมพู นี่ของบ่าวฝนสาวเดือน แดงชมพูแน่ แล้วก็เห็ดนี่แน่เนาะ จ้ะ เก็บทางออกเมื่อกี้ อู้ งามแฮงแดงชมพูเหลืองอุ้ยๆเลยนะ
เห็ดแดง เอา เดี๋ยวผักติ๋วกำหนึ่งพอดีแกง
เบิ่งดอกนั่นให้เบิ่งแน่ สะเดือนงามๆ นั่นแหละ อุ้ย แกงหวานๆครับผม ขาใหญ่ๆเลย
สุดยอด งาม
มีแต่หมด
เอาอีก บ่ได้เอา ใส่ถุงไว้
เมื่อยแฮงมื้อนี้ ฮ้อนแฮง สู้บ่ไหวพี่น้อง
แม่นค่ะ
ย่างป่าแฮงแต่เมื่อยไปเรื่อย
กะห่างแล้วล่ะ บ่เห็นแล้ว ย่างใกล้ๆจะจังพ้ออีก
เดี๋ยวรอลุ้นว่าฝน
แม่น
หลังจากนี้ฝนตกดีๆบ่ก็สิออกอีกเนาะ
ฝนตกแห้งๆกว่านี้เพิ่นออกอีกอยู่
แม่น ไป สิกลับบ้านแล้วครับผม ได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สิเป็นลม ไปหากินข้าวก่อน
โอ้ย สูงเสียดฟ้า
สูงชิดว่า ทาสีใหม่ เฮ็ดใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมหน่อยเนาะ โอ้ ขับขี่ปลอดภัย
บ้านเฮา ทางบ้านเฮานี่ก็ส่ำภาคเหนือแล้วๆ สูงส่ำกันเลย
เออ โอ้ สีหาเลย